นี่ครับ นี่ครับเราไม่ใช่นะครับให้ คนดูเดินรอบนะครับใครจะเอา สิ่งไม่ดีหรือเงินนะครับให้ อาจารย์ฤาษีครับเคี้ยวกินครับจะได้มีโชคมีลาภกลับไปนะครับมีดอกไม้เดินนะครับ ใครจะให้หิมะเดินนะครับ เชิญครับเชิญครับ ครับผู้ใหญ่เดินนะครับ กิติมาครับเดินนะครับเดินรอบๆนะครับ อั่งเปาให้นะครับนักแสดงนะครับ แม่ปุ๊ โดนไปดาวตัวเลย ครับอาจารย์ฤาษีครับ ไหลไปเลยครับ ยา สูงเหลือเกินครับ จะไปต่อไม่ไปต่อ มาดูกันครับ ดอกไม้วิเศษครับเดินรอบๆนะครับใครจะให้อั่งเปาสิงโตครับเป็นรางวัลครับเชิญนะครับ เพราะว่าชาวหนองสองห้องครับสวยหล่อใจดีนะครับ โอ้โหไม่ใช่ธรรมดาครับโอ้โห ขอให้โอกาสให้ครับดู โอ้โห มอง โอ้ยนั่งมองไปครับโอ้โห สุดยอดครับ หมุนด้วยครับ โอ้ ยาเสียวอ่ะไอ้ย่าไอ้ ใส่ สั่นแสมองครับไปต่อไม่ไปต่อครับ หนุ่มที่นี่ครับสาวๆที่นี่สวยๆนะครับสิงโตเหมือนตัวผู้นะครับเจ้าชู้หรือเปล่า มองมาดูหางครับ หางกระดิกหางเอวดีครับ ไปไป ต่อครับ ขอบคุณคณะกรรมการนะครับ ปี67นะครับ ที่นำสิ่งดีๆนะครับมาให้ชาวอำเภอหนองสองห้องนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้มาดูพญาฤาษีนะครับแล้วก็พญามังกรนะครับ มองสิงโตนะครับถึงกับตกใจง่ายนะครับ แต่มองก่อนว่า ข้างหน้าครับจะมีใครมาหรือเปล่านะครับ ซ้ายมองขวาอ๋อ ห ให้หิมะ สิงหาคนใจดีครับให้อั่งเปาครับ กระดิกกระดิกตากระดิกตา มองครับมอง สั่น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 สู้หรือไม่สั่นสู้โอ้โห สั่นอย่างไรครับสั่นสั่นสู้โอ้โหโดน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 โอ้ยร้อนแขนอยู่ยางมันมากครับโอ้โห สตรีเหล็กเอาโดดไปแล้ว แม่ครับไปต่อโอ้ยวิ่งเลยสุดยอดครับโอ้โห โอ้ยพาไป ตัวหลักครับจัดการเอ็มครับหัวหน้าน้องเล็กครับ โอ้ยสุดยอดครับโอ้โห แต่หมุนด้วยครับโอ้โหไม่พอ โอ้โห อย่างนี้ต้อง ตบมือครับโอ้โห ไปครับเรามีรางวัลน้ำใจให้พี่แดงเชิญได้นะครับใครรู้ตัวว่าโชคไม่ดีครับมาให้พยานภาษีครับสะเดาะเคราะห์ให้ครับ กินทุกข์กินโศกกินโรคกินภัยครับโอ้โหโดนครับโดนครับ โอ้ยวิ่งใหญ่โอ้โห หายหัวเสียวอ่ะเอ้ย มึงไม่ได้นัดกันนะ วงมโหรี
โมโหที่เชื่อมาดูเข้าไป
พักเหนื่อยพักเหนื่อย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  ไปต่อไปต่อ ต่อครับ ครับเห็นได้มาครับโอ้โห หิมะมาแล้ว นั่นแน่ สิงโตครับจะเดินไปหาทุกคนครับ ครับ มีงานมงคลครับนึกถึงงานขึ้นบ้านใหม่ครับงานแต่งครับงานบวชหรืองานมงคลต่างๆครับ ตรงนี้เทศกาลตรุษจีนครับนึกถึงคณะมังกรสิงโตครับศิษย์พ่อปู่แม่ย่านะครับหรือมิตรภาพไทยจีนนะครับ นำทีมโดยป๋าดำนะครับ ควบคุมการแสดงโดยคุณวิทูลนะครับ ใครอยากจะมาติดต่องานเชิญได้นะครับ ใส่เสื้อขาวครับสะพายเป้ครับวิทูลครับ ควบคุมการแสดงครับ ซุบซิบซุบซิบซุบซิบครับคุณหนุ่มคุณหนุ่มอ๋อมีลูกเล่นมีลูกเล่น เดินเดินเดิน วิทน้ำวิทน้ำข้างหน้าไปต่อได้ไหม ไปมันต่ำเหลือเกินครับดอกไม้พิเศษมันหลอกล่อมันซ่อนอยู่ อ๋ออ๋อ แหมมองมอง กระดกกระดก กินได้หรือเปล่าเนาะ ต่ำอยู่นะครับ ดูว่าจะเสียจะกินเห็ดหิมะได้ยังไงครับ กินหมดหรือไม่หมดครับมาดูกัน แหมโอ้โหลีครับ น้องไม้ครับแหมตีมงดู หญิงสองข้างชื่อน้องอ้ำทั้งสองคนเลยครับ มือทอง น้องหนึ่งนามสกุล โอ้แพ้ขา แม่ ดีใจดีใจครับ เห็นเกศหิมะแล้ว เอาครับกินยังไงครับกินยังไงครับดูครับโอ้ ดูแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โห โอ้โห อ้าวโห พี่หนุ่ม เอาไป ไอ้ ยา อีเอาจิบเป่งแล้วผิดสูตร บิดยังไง อ๋อ อันนี้ซ้อมคิวครับซ้อมคิวหลอกแอบยิ้มมาแล้วคุณหนุ่มเห็นไหมนี่มันไส้เขิน เฮ้ยโตบอกดีใจครับได้กินเกล็ดหิมะนะครับ มาดูว่า พญาสีสีเขียวเหนียวซับนี่ครับจะใจดีหรือไม่ใจดีครับ สิงโตครับก่อนจะกินนะครับต้องดูว่าสิ่งที่กินลงไปมียาพิษหรือเปล่านะครับ
ไอ้น้องที่อยู่ไหน ไหนแม่มัน
หัวหน้าจะรันไม่บิดอ่ะ
ไปชื่อผัวเนี่ยนะ
หัวหน้าหนุ่มบิดคิว
ตอนอยู่ไหนยงไว้ บ่อยๆนี่
คุยกัน ไม่เหมือนเปิดเบียร์เลยเนาะ เปิดเบียร์มันง่ายใช่ไหมคุณเอกคุณหนุ่ม เอากินครับยึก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  โอ้โห โอ้โหอ้าวพญาสีครับถ้าพญาราชสีห์นะครับกินดอกไม้หมดครับจะทำให้ชาวหนองสองห้องครับหมดเนื้อหมดตัวนะครับนี่พญาราชสีห์ใจดีครับกินแล้วคายครับทำให้ชาวหนองสองห้องเหลือกินเหลือใช้เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านครับ
กินนั่นกิน
มาดูท่าลงครับ ว่าพญาราชสีห์จะลงยังไงครับ โอ้ยกำลังวังช้าง คุณเอ็มตึงเหลืองเอาไปแล้ว ท่าลงครับลงครับใจเย็นครับโอ้ย พญาราชสีห์จะไปหาคุณครับโอ้โห ลงมาอย่างปลอดภัยครับ โอ้ยทำให้ที่นี่อุดมสมบูรณ์ครับโอ้โห ทำอะไรยักษ์มือหัวครับ ตอนนี้ครับหนุ่มโสดครับ เมียมากินยาตายเมื่อวาน แม่ตัวหลังนี่ โสด 100% ครับ